กันเลยสุเจ้าอันจมว่าอันยามแล้วก็มีต่กินเนาะยาแล้วก็มีตกินเนาะเอ็ดเวียเองานเอวะมาบงเอาก็ยมันยุมันยะแล้วนี่แหละจึงบ่ทายให้บงยเอ็ดเวียก็เอ็ดยเอ็ดเวียก็เอ็ดคือเดียวนี่ก็สิมาเอาผักหมู่กเป็ดกไก่อะบ่ทายให้บงนะว่าบ่อดบ่อด่มได้กนี่เออสิมาเอาผักหมู่ไปกเป็ดกไก่นี่น่ะอันมันยุมันยะนีวจะหิวกจะเอ็ดเวียสิมาทายอยู่แต่คือว่าแหละว่าหลายาหลายเ็ก็สิมาอัดให้บงซะอันนี้แม่น อยู่สวนอันนี้นะสวนนี้น่ากันดีหละสวนมันมีเมื่อสวนโซแนวมาไม,ม,ม,ม่มาตอหอมเหี่ยมตระเทียมกระเทียมรีบเพลอเอ็ดมัดมีเมื่อสวนอันนี้นะแต่ว่ามนี่บ่มีบ่มีโอกาสจะได้มาถ่ายให้บึ้งจีมาเอาอันพักหมูไปเกือบไปใกล้ใกล้ก่อนแล้วมือเริ่มอยู่กัดแล้วจริงจีมาถ่ายสวนให้บึ้งอันนี้คือสวนอันนั้นนะอันนี้มันมีมัดมาไม่มาตอหมาม่วงแมันเต็มโกยเงแต่ว่าจีมาเกือบไปใกล้ใกล้ก่อนเพราะเฝ้าหานอยู่เนี่ยนี่ถงเครื่องอนี่เฝ้าหานอยู่หีบเอาแล้วหีบไปเฝ้าหาน อย่าจมหลายวันนี้นะเกิดเป็ดเกล้ยให้พึ่งซะดูเข้ากับนุ่งยี่หันแหละกับมังกีสุกและถ้วยกับล้างแล้วมาเลยแต่ไม่มีเวลามาถ่ายอยู่เขาพึ่งแย่งหูบ่ออีที่แล้วจีมาถ่ายนั้นถ่ายนี้พึ่งอยู่ไหนเนาะเออกิดเป็ดเกล้ยพึ่งซะดูนี่มาเอาผักหมูนี่เกล็ดเกลก่แสงอย่าเลื่อมใลยนึงเมื่อกี้น่ะว่าแหละอย่ายพึ่งก็บึ่งอย่เบล้่งก็ย่า ไปเกลือเป็ดไก่คือเบิ่งก่อนหมูก็มีงัวก็มีควายก็มีหมดแต่ว่ามื้อนี้บ่มีเวลาสิมารีวิวให้เบิ่งสวดน่ะมาวๆก็ซะเอามีบ่สวดสุดหนวอ้อยก็มีหอมบัวมเ็ดมเือมแตงมฟักมมมสูมบ่วงมีมะมะั่วมีมสวดาน่ยนเียงหมู่วหมูก็มีนาลอยู่ฝหกังดอยู่ช่วงนี้น่ะสิตัดภาพไปบงอันนี่หอมบัวนี่เป็นซามะส เออมั่เคยจ้ะมาเป็นเคยแล้วแม่จ้ะมันน้อยนึงได้เหอนหลังนี้นิดนึงอ้าสจีตัดภาพไปตอนงกระปิกใกล้เลยซะดุนี่เบื้องกวาซาอันนี้มันมาทั่วห่ะกระปิดอันนี้นะอันนี้มาเขืยวนั่นแล้วไม่เท่าอันนี้แล้วแม่นมาอันนีน่ซาหมาซาบัตทั่วนี่แม่นมาหมาอัน,นมาหุ่งหอมบวัวโอ้มีพวกโซเยนี่ข้องัวข้อข้องัวข้อควายอ,อ,อ,อันนี้มันเงินสวนนี่ข้อเป็ดขอ้อไก่เมืเ่อเลือดหายแล้วจีมาอัดฐเบิ่งเติมนี่ฟ้าไปกระปิกระใกล้บุ๋มดูเฝ้าหัน นี่อันนี้นะเกลือแล้วอน,นี่นะกำลังกิเฮอร์สลีมันอีกนี่นะเป็ดไก่นี่นะหักลื่นเกลือดีลื่นข้นนี่อันนี้แต่เป็ดไก่นี่มันน้อยแล้วนี่นะค้ากินหมดแล้วอันคนที่ซื้อเครื่องก็ซื้อจิตถ้าเอิญซื้ออยู่เน้อหั่นเงแม่อยู่เบ้อจิบวีดเวียเป็ดไก่นั้นเพื่ออย่ามายาละมาจิกินไก่งองว่าจิกินเป็ดว่าจิกินไก่นมาโลดเราบอกบพร้อมเสิร์ฟโม้บอกใครให้เข้ากัอยู่หันเลยอืมท่าดีแหลนะเน้อหักจมไปจมไป พราะว่าเราเฮ็ดานยาเด้สิไปว่าให้เราอีกเด้อซั่นฮู้คอยจะไมบ่ได้นะโอ้ยเจ้าก็ได้อืมดีลวเด้อกก็ไปขายเคร่อาไปวีเข้าก่อนให้เข้าไฟไหม้เข้าระบบจักตอนนี้นะเออมันแนวดฮะไปบให้เราอีกเด้อเออเป็นคนเสียงควงเป็นคนขยันน่ะเฮ็ดวีแล้วขยันดาคือกันเออได้จะเป็นพวกเราก็ทใจนนึง ท่านี้กันเนอะคลิปต่อไปรีวิวละเอียดนะบึง